นี่ค่ะทุกคนสตรอเบอรี่ที่เราขยายพันธุ์ด้วยไหลค่ะ ตอนนี้ต้นก็โตมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้คือรากรากก็ติดแล้วค่ะ ที่เราใส่ถุงถุงปลูกไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำแปลงเพิ่มให้เขาแล้วก็ย้ายที่ไปปลูกที่แปลงใหม่ค่ะ เนี่ยเต็มเลยทุกคน เนี่ยอันนี้ก็ย้ายมาแล้ว อันนี้ก็ติดแล้วนะคะ ดู มีใบงอก มีงอกขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ติดแล้ว อันนี้ก็ติดโตเลยอย่างโตเลย ใบอย่างใหญ่เลยทุกคน เยอะมาก ไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มค่ะ เนี่ยต้นอย่างโตอย่างใหญ่เลยอะเต็มเลยทุกคน ดู ไหลก็ออกมาเต็มเลย ไปถึงนี่เลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทำแปลงเพิ่มให้เขาก่อน นี่คือต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน ปลูกปีนี้ คือแตกกิ่งดีมากเลยค่ะ คือเลื้อยตามพื้นเต็มเลย อันนี้ อันนี้เพิ่งมัด มัดรวมมันมัดติดกับค้าง เพิ่งมัดให้เรียบร้อยวันนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะเนี่ย หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งนี่คือเม็ดน่าจะปลิวมาทุกคน เกิดเอง อันเนี้ยหน่อมาแล้ว อันนี้ต้นบ๊วย ต้นบ๊วยคงไม่รอดแล้วค่ะ แล้วมนก็เลยเอาอันเนี้ยตัด ตัดกิ่งของ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่มาเสียบ เนี่ยค่ะ สาม สามกิ่ง เผื่อเขาโตติดรากเนาะ โตแล้วก็จะม้วน จะเอากิ่งของเขาพันกับต้นบ๊วยเนี่ย จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องถอนต้นบ๊วยทิ้ง อันนี้อีกกิ่งนึง เนี่ยค่ะ พันขึ้นไปเลย ถ้าเขาติดเนาะ พันขึ้นต้นบ๊วยไปเลย อืม แล้วก็มีนี่อีกต้นนึง เนี่ยหน่อไม้ฝรั่ง โอ้โห มาเนี่ยเม็ดลอยมาจะได้กินนะเนี่ยดูผักชีทุกคนดงผักชีทั้งนั้นเลยเนี่ย ขึ้นมาเต็มเลย กินไม่หวาดไม่ไหวผักชี เยอะมาก นี่ด้วยนะคะทุกคน กุ้ยช่ายเนี่ย กอนี้ก็หลายปีแล้วนะ กินทั้งปีทั้งชาติเลยอ่ะ เนี่ย ทั้งปีทั้งชาติจริงๆ หลายปีแล้วกอนี้ แล้วก็มีที่เกิดใหม่เต็มเลย เนี่ยค่ะ อยู่กับผักชี เนี่ยกุ้ยช่ายทั้งนั้นเลยอ่ะ กุ้ยช่ายเต็มไปหมดเลย ผักชี อันนี้ก็กุยช่าย อันนี้ก็หลายปีแล้ว เนี่ยเต็มเลยกุยช่ายหมดเลย เต็มเลยมีแต่กุยช่าย แล้วก็มีต้นหม่อน ต้นหม่อนไม่คิดว่าจะโตเร็วขนาดนี้ทุกคนดู แตกกิ่งแตกกิ่งก้านออกมาโอ้โห อันนี้น่าจะหนอน หนอนกิน ช่วงนี้หนอนระบาด ดูค่ะ โอ้โห ต้นหม่อน มันเบอรี่เนาะ อย่างโตเลยโตเร็วมาก มะเขือเทศนี่คือเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ ต้นแต่ว่ายังมีลูก ลูกยังพอได้กินอยู่ ยังเก็บกินเรื่อยๆอยู่ มะเขือเทศพันธุ์สีแดง สีเหลือง หนาวแล้วก็เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ ใบต้น นี่คือต้นพีช ต้นพีชก็เริ่มใบเปลี่ยนสีแล้ว นี่ต้นพีช ต้นพีชแล้วก็ต้นนี้คือต้นอะไร ต้นนี้ใบร่วงไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้คือ อ่าพีชเหมือนกัน เดี๋ยวรอดูว่าปีหน้าเขาจะมีใบงอกออกมาไหม จะรอดหรือไม่รอด รอลุ้น อันนี้ต้นนี้ต้นพับ พับแบบหวาน พับแบบหวานนี่คือยากมากเลยทุกคนปลูกปลูกเกือบทุกปีไม่เคยติดเลย ปกติที่ซื้อเขาจะมีแค่เป็นกิ่งเนาะ เป็นกิ่งไม่มีใบนะ ซื้อมาไม่เคยติดเลย มีปีนี้แหละที่มีใบติดมา แล้วก็ใบตั้งแต่ตอนซื้อ แล้วก็ถึงตอนนี้ใบก็ไม่เพิ่ม แล้วก็ไม่เพิ่มแล้วก็ไม่โตขึ้นก็เลยงงว่าจะรอดหรือไม่รอด ถ้าไม่รอดอ่ะ ใบก็ต้องเหี่ยวแห้งเนาะ อันนี้ใบยังเขียวอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวรอดูปีหน้า ปีหน้าจะยังไง จะได้กินไหมต้นพับ พับหวาน พับหวาน นี่ แล้วก็จะมีต้นพีช พีชอันเนี้ย โตดีมากเลยอะ เนี่ย ใบเต็มเลย อันนี้โตที่สุดเลย เนี่ย พีช เนี่ยกุ้ยช่ายอีกกอหนึ่งทุกคน อันเนี้ยกอใหญ่เลยแหละ อันนี้อยู่มาหลายปีมากๆเลย อยู่นานกว่าทุกทุกทุกกอ เนี่ยค่ะ กินได้ตลอดเลย เนี่ยแล้วก็กำลังขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย เต็มเลย มีแต่กุ้ยช่ายทั้งนั้นเลยเนี่ย เพียบเลย นี่แล้วก็มีถั่วฝักยาว แต่ก็คงโตไม่ได้กินลูกหรอก เริ่มหนาวแล้ว หนาวแล้ว นี่ก็ถั่วฝักยาว อันเนี้ยฟักแฟง ไม่คิดว่าจะเกิดทุกคนเอามาทิ้งไว้ เนี่ยรู้อย่างนี้เก็บไว้ปลูกปีหน้าดีกว่า แต่ก็มีเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ฟักแฟงนะคะ เอามาทิ้ง เม็ดเกิดละบุ้งผักบุ้งก็ยังเหลือเยอะอยู่ ยังไม่ได้เก็บ แล้วก็มีนี่ด้วย อันนี้ก็ยังเหลือ แมงลัก แมงลักก็ยังเหลืออยู่ แมงลัก บางต้นก็เป็นดอกแห้งแล้ว เอาไว้ปลูกต่อไป ปลูกปีหน้าต่อไป หัวโอเคเลยนะน่ะ หัวใหญ่อยู่ เอาไปทำส้มตำ ส้มตำหัวไชเท้า ดูทุกคน หัวใหญ่อยู่ ไปดูมีกี่หัว อันนี้สองหัวละ นี่มีหัวอีกหัวหนึ่ง หัวนี้น่าจะหัวเล็ก อันนี้ อันนี้หัวเล็ก หัวไชเท้า แล้วก็ยังเหลืออีกอะไร เหลือพริก อ๋อ พริกก็ยังเหลือ ดูทุกคน อ๋อ ยังเหลือเต็มเลยพริกอ่ะ พริกเหลือเต็มเลย ไปถึงนู่นเลยพริก นี่ แล้วก็มาตรงนี้ด้วย เนี่ย ฝั่งนี้ก็มีมะเขือเทศ เนี่ย พริกอันนี้ก็เต็มเลย เนี่ย เพิ่งสุกมา เดี๋ยวจะต้องมาเก็บรอบสุดท้ายแล้ว นี่พริก อันนี้ผักปัง สะระแหน่กอนี้ใหญ่ๆนี่ก็คือกินได้ทั้งปีทั้งชาติเหมือนกัน เนี่ย มีตลอดเลย หลายปีแล้ว อันนี้ปีนี้ปลูกตะไคร้ในแปลงผักสวนผักกอหนึ่งเนี่ยก็กำลังใหญ่เลยทุกคนดู หัวยังใหญ่เลยเนี่ย ดูไปดูต้นองุ่นของเราเป็นยังไงบ้างที่ปลูกไป ยังแข็งแรงดีทุกคนต้นองุ่น อันนี้ไซมัสกัส ไซมัสกัส โตขึ้นด้วยทุกคน สูงขึ้น มีช่วงหนึ่งมีหญ้าเต็มตรงนี้หญ้าปกคลุมหมด ตอนนี้ถอนหญ้า ถางหญ้าออกแล้ว เอาทิ้งไว้นี่ก่อนให้แห้ง นี่แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้เคียวโฮ เคียวโฮก็แข็งแรงดีค่ะ ต้นก็โตขึ้นเหมือนกัน แต่จะต้นเตี้ยกว่าไซมัสกัส นี่ โอ้รอดรอด ยังรอดใช้ได้ ก็มีหน่อไม้ฝรั่ง อันนี้ซื้อมา อันนี้ซื้อซื้อต้นกล้ามา อันนี้ปลูกสองต้น โอเคเลยเนี่ยกำลังหน่อหน่อออกมาแล้ว แล้วกับตัวนู้นสองต้นอะที่ร่วงเม็ดเม็ดลอยมา ร่วงเกิดตรงนู้น ก็รวมกับอันนี้อีก นี่จะได้กินหน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวไปดูต้นผลไม้มีอะไรอีก เนี่ยกองหญ้าใหญ่ๆทุกคน นี่เอาออกจากสวนผักเนี่ยกองใหญ่มากเลย หลายกอง อีกต้นหนึ่งผลไม้ อันนี้น่าจะต้นต้นแพรลูกแพร อันนี้ อันนี้ พลัม พลัมหรือพุนนี่แหละอันนี้ ก็ยังแข็งแรงดี ต้นนี้ลูกไหน ต้นไหนเนี่ยเขาโตขึ้นมากเลยทุกคนดูสูงมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องตัดจะไม่ให้สูงมากค่ะทุกคน จะตัดให้เตี้ย ทุกต้นเลยอ่ะ จะไม่ให้สูง อันนี้ก็น่าจะพรุนแหละ ป้ายไม่รู้หายไปไหนไม่รู้ อันนี้ก็โตดี โต โตขึ้นมาก นี่หน่อไม้ฝรั่งอีกต้นหนึ่งทุกคน ซื้อต้น ซื้อต้นกล้ามาปลูกเองสอง แล้วก็เกิดขึ้นเองสาม อันเนี้ยรอกิน รอกินหน่อไม้ฝรั่ง นี่ก็ผักชี ผักชีก็อยู่ได้ทุกที่จริงๆ เยอะมากผักชี อันนี้กุ้ยช่าย อันนี้ผักชี เต็มไปหมดเลย นี่แล้วก็จะมีอันนี้อีก ต้นนี้ก็คือเชอร์รี่ เชอร์รี่นี่ปลูกหลายปีแล้ว ปลูกเมื่อก่อนสามต้นแล้วก็มาปลูกใหม่เพิ่มอีกสองต้น อันนี้ก็เชอร์รี่ อันนี้ปลูกตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบทุกคน ห้าปีแล้วเนาะ ห้าปีแล้ว ยังไม่ได้กินลูกนะคะ มา มาแวบๆ มาเป็นดอก เป็นดอกแล้วก็เป็นลูกเล็กๆ แล้วก็ร่วง อันนี้อีกต้นหนึ่ง มีต้นฟิกด้วยนะคะทุกคน โตจริงๆ โตเร็วจริงๆ ต้นฟิก ปลูกไว้สองต้นค่ะ ดูยังสูงเลยอะ่ะ นึกว่าจะไม่รอด รอดอยู่ อันนี้บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ยังต้นยังเล็ก แต่ว่ามีลูกแล้วนะคะ แต่ว่าต้นเล็กพันธุ์เล็กหรือเปล่าไม่รู้ ปลูกไว้สองต้น เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ